ในการสร้างบ้านนกนะครับ ทำไมผมถึงเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะหนึ่งไม้ทำไมผมเลือกใช้ไม้แคมปัส ทำไมผมไม่ใช้ไม้สยาแดงสยาหิน เพราะในตลาดบ้านนกเนี่ยหลักๆ มันจะมีอยู่ไม้อยู่ 3 ชนิด ไม้อยู่ 3 ชนิดก็คือไม้สยาแดง สยาหินแคมปัสเรียงจากราคาที่ถูกสุดไปหาแพงสุดก็คือแคมปัสแคมปัส ไม้ยุคใหม่ ผมพูดถึงไม้ยุคใหม่นะครับ ไม้ที่ ปัจจุบัน 3 ชนิดนี้ แคมปัสจะแข็งที่สุด นะครับ ทนความชื้นที่สุด แล้วมันล้อไปถึงเรื่องเวลาเราจะพัฒนารัง ระบบความชื้นที่ผมมีให้ในตัวบ้านมี 2 ระบบก็คือเป็นอัลตราโซนิกกับปั๊มแรงดัน เวลาเราฉีดความชื้น บ้านมีความชื้น ถ้าไม้ไม่ดีไม้ขึ้นราเร็วสำหรับไม้ที่แข็งอย่างแคมปัสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอกาสจะเป็นราน้อยหน่อยนะครับ คือผมทำไว้เพื่อพัฒนารังใน part ที่2เลย เรามีรังแล้ว ถ้าเราใช้ไม้ที่ไม่ดี เราจะพัฒนารังไปต่อ มันก็ไปไม่ได้ ถ้าเราทำข้างในดี ระบบความชื้นดี ไม้ดี เราพัฒนาไปต่อได้ ราคามันต่างกันเยอะครับ ถ้า10,000รังรวม ถ้าเราพัฒนาความขาวมันก็ดูดเป็น20,000ได้ 30,000ได้ ก็ลองคิดดูครับ เราสร้างบ้านเนี่ย สร้างบ้านสร้างครั้งเดียวทำให้มันดีไปเลย ไม้มันไม่ใช่เปลี่ยนตลอด สร้างกับผม ระบบภายในเตรียมไว้ให้หมดทุกอย่าง ระบบความชื้น 2 ระบบปั๊มแรงดันสูง อัลตราโซนิก ไม้เป็นไม้ผมใช้ไม้อยู่ชนิดเดียวคือไม้แคมปัส ผมจะไม่ใช้ไม้สยาแดง ไม่ใช้ไม้สยาหิน ในตลาดบ้านนกจะมีหลักๆอยู่ 3 ชนิด ผมจะใช้เป็นไม้แคมปัส คือคุณสามารถพัฒนารังต่อได้เลย ทีนี้เลี้ยงแล้วไปขายไหน ในการขายรังนกมันก็จะมีอย่างที่บอกมันก็จะมีอยู่ทั้งส่งประมูล แล้วก็พ่อค้าคนกลาง แล้วก็ผมก็รับซื้อด้วยนะครับสำหรับลูกค้าลานประมูลมันก็จะมีภาค ตะวันออกภาคกลางภาคใต้อย่างเงี้ยครับมันมีหลายลานมาก เดี๋ยวยังไงติดต่อมาหาผมหลังไมค์ดีกว่า ผมจะส่ง contact ให้ว่าลานไหนประมาณไหนลานไหนดูแลดีลานไหนบริการดี เขาเบ็ดเสร็จอยู่แล้วครับ ในการขายรังเนี่ยลานประมูลเนี่ยเขาก็จะคิดเราจากเป็นเปอร์เซ็นต์จากการขายเหมือน1%จากการขายชั่งน้ำหนักเสร็จเขาก็จะเก็บน้ำหนักแล้วก็รอประมูลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาก็จะแจ้งเราผ่าน user ผ่านมือถือมา เราจะขายแล้วก็เราก็กดขายไปง่ายครับ ง่ายมาก หรือมีง่ายกว่านั้นก็คือส่งไปรษณีย์เลย เราชั่งน้ำหนัก แพ็คกล่อง ส่งไปรษณีย์เขาก็ไปชั่งน้ำหนักอยู่ปลายทาง ปลายทางปั๊บเขาก็จะแจ้งผ่านมือถือมาเลย เป็นคลิปวิดีโอเป็นอันนี้เลย เราเปิดดูในมือถือเป็นโปร่งใสการประมูลง่ายครับ ทุกช่องทาง